สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารทุกภาคส่วนของจังหวัดอุทัยธานี พบกันในเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ กิจกรรมของจังหวัดตามนโยบายรัฐบาล และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดมีดังต่อไปนี้ค่ะ 3 มิถุนายน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีก็นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นร่วมกันปลูกต้นสะเดาต้นไม้ประจำจังหวัด บริเวณลานพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี และจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บริเวณหมุดโลกบนยอดเขาสแกกรัง และในช่วงเย็นก็ร่วมกันประกอบพิธีวางพานพุ่ม ถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ 9 มิถุนายน เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนำประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่า วางพวงมาลาถวายราชสักการะ และจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ทาสีถนน ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ที่โรงพยาบาลหนองขาย่าง อำเภอหนองขาย่าง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ 17 มิถุนายน อำเภอทับทันจัดพิธีมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนจิตอาสาพระราชทานจำนวน 300 ราย เพื่อร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมต่อไปค่ะ 23 มิถุนายน จังหวัดจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่มีปัญหาในการผลิต ช่วยให้เกษตรกรสามารถผลิตสินค้าทางด้านการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 2 มิถุนายน พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ท่านองคมนตรี ตรวจเยี่ยมโรงเรียนและนักเรียนทุนพระราชทานของโครงการกองทุนการศึกษาของจังหวัดอุทัยธานี เพื่อติดตามการพัฒนาโรงเรียนและการเรียนของนักเรียนทุนพระราชทานในพื้นที่ค่ะ 22 มิถุนายน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาปีการศึกษา 2565 จำนวนทั้งหมด 32 ราย เพื่อติดตามดูแลสภาพชีวิตความเป็นอยู่ และให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น และส่งผลกระทบต่อการเรียนของนักเรียนที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาค่ะ 7 มิถุนายน ศูนย์วงเดือนอาคมสุรทัน ประชุมคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์วงเดือน ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกอาชีพราษฎร ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนค่ะ กิจกรรมตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดและคุณภาพชีวิตของประชาชน 11 มิถุนายน ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์เป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดอุทัยธานี และการแข่งขันเรือยาวประจำปี 2565 บริเวณอ่างเก็บน้ำทับสลาอำเภอลานสัก เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสาน ที่อพยพย้ายถิ่นมาอยู่ในพื้นที่อำเภอลานสักทับทันและอำเภอสว่างอารมณ์ รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวภายหลังผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ 1 มิถุนายน ท่านรองผู้ว่าพีรพลตันทโอภาสเป็นประธานมอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนที่ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติศรีสะเกษเกม และกีฬาคนพิการแห่งชาตินครลำดวนเกมนะคะ ซึ่งมูลนิธิเพื่อการพัฒนากีฬาจังหวัดอุทัยธานี มูลนิธิไทยเศรษฐ์สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุทัยธานี และสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี ร่วมกันสนับสนุนงบประมาณให้กับนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และชมรมหรือโรงเรียนต้นสังกัดที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดค่ะ 6 มิถุนายน จังหวัดประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนหรือกรอ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดและการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและเกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ 8 มิถุนายน สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุทัยธานี จัดโครงการอบรมแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด เพื่อให้ผู้เข้าอบรมนั้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงลบ สร้างพฤติกรรมเชิงบวก ให้สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมและสภาพแวดล้อม ช่วยคืนคนดีสู่สังคมค่ะ 10 มิถุนายน ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอุทัยธานีร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด จัดอบรมครูต่างชาติ ให้ความรู้ในการยื่นคำร้องเพื่อขออยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว และการอำนวยความสะดวกในการให้บริการในระบบออนไลน์ค่ะ 14 มิถุนายน ท่านผู้ว่านำพุทธศาสนิกชนชาวอุทัยธานีร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันธรรมสวนะหรือวันพระ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชนเข้าวัดปฏิบัติธรรมค่ะ 16 มิถุนายน พาณิชย์จังหวัดจับมือกับกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดงานสัมมนาโครงการพัฒนาความพร้อมทางการค้าของสหกรณ์ไทยสู่การค้าเสรี หัวข้อเรื่องการใช้ประโยชน์จาก FTA กับโอกาสของสินค้าเกษตรไทยค่ะ 21 มิถุนายน กรมชลประทานร่วมกับจังหวัด จัดประชุมปฐมนิเทศ ศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบการพัฒนาแม่น้ำสแกกรัง เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร บรรเทาปัญหาอุทกภัย การจัดสรรน้ำให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และการรักษาระบบนิเวศท้ายน้ำค่ะ ซึ่งวันเดียวกันจังหวัดก็จัดกิจกรรมรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม ที่ถนนหน้าโรงเรียนบ้านทับยายปอน ตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก ให้ผู้ขับรถสามารถมองเห็นและชะลอความเร็วได้ในระยะไกล ช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ 22 มิถุนายน จังหวัดจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศให้ปีนี้ เป็นปีแห่งการแก้หนี้สินภาคครัวเรือน โดยมีกองทุนกยศ สถาบันการเงิน 5 แห่ง และประชาชนเข้าร่วมงาน 5,709 ราย มูลค่าหนี้สิน 305,240,000 บาทค่ะ 26 มิถุนายน เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกท่านผู้ว่าอ่านสารวันต่อต้านยาเสพติดโลก และเป็นตัวแทนของชาวอุทัยธานี ปฏิญาณตนประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดค่ะ 27 มิถุนายนค่ะ จังหวัดจัดกิจกรรมเชื่อมโยงช่องทางการตลาด ในการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย เปิดตลาดรู้ใจริมน้ำสแกกรัง เพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการชุมชน เกิดการกระจายรายได้และเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายค่ะพมจ.อุทัยธานีประชุมทีมสหวิชาชีพ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกันในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ ท่านผู้บริหารที่เคารพคะผลงานเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทุกหน่วยงานที่ร่วมกันสร้างสรรค์ เพื่อให้ชาวอุทัยธานีอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า ร่วมกันรักอุทัยและสร้างอุทัยกันต่อไป พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ